สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 มกราคม 2569 นะครับ
แนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง เปิดแอร์ขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
มาดูสัญญาณดีๆของ set นะครับในเช้านี้บวกไป 23.06 จุดนะครับ มาอยู่ที่ 1,282.37 จุดนะครับ บวกขึ้นมาอย่างชัดเจนและรุนแรง แต่ว่า MAI นั้นพลิกลบนะครับ ลบอยู่ 0.34 จุดอยู่ที่ 216.71 จุดนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ไปดูว่านะครับว่า จังหวะนะครับของ Top Impact Gainer ตัวไหนนะครับร้อนแรงนะครับ เป็นตัว Delta นะครับ ตัวนี้ร้อนแรงมากนะครับ บวกขึ้นมา 13.50 สตางค์นะครับ ถือว่ารุนแรงทีเดียวนะครับ โดยราคามาอยู่ที่ 186.50 บาท ซึ่งตอนแรกเราก็ ลุ้นกันนะครับ เพราะว่าเขา sideway มาทางนั้นข้างนาน เดี๋ยวเราไปดูกันจากกราฟ แต่ตอนนี้มาดูนะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 8% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 9% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 5% นะครับ P อยู่ที่ 109.47 เท่านะครับ มีอยู่ที่ 0.27% มี EPS ที่ 1.41 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.46 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟกันนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะค่อยๆ rebound ขึ้นมานะครับ ราคา turnaround กลับขึ้นมานะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ราคาขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็คือเปิดกระโดดขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ เปิดกระโดดข้าม Bollinger Band กึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นมา เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ ราคา 248 บาทนะครับ จุดสูงสุดกำไรเป้าสูงสุดนะครับ โดยนะครับราคาแนวรับเริ่มที่ 186.50 นะครับ ตอนนี้นะครับ จะไปทดสอบ 195 บาทในอีก 3-4 วันข้างหน้า นะครับ จะค่อยๆเลื่อนขึ้นไปที่ 195 บาท และ ค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ สูงสุดที่270 บาทนะครับ ถ้าเกิดท่านอดทนได้นะครับ กำไรจะไปที่ 270 บาทนะครับท่านนักลงทุนครับ ได้ไม่ได้ต้องลองดูนะครับ ต้องลอง ทนถือแล้วก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับเดลต้านะครับ กำลังมานะครับ ตอนนี้เริ่ม turnaround ราคากลับขึ้นมา แล้วก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป นั้นอดทนต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับ โดยนะครับมี RSI อยู่ที่ 50 จุดพอดีนะครับ RSI อยู่ที่ 50 จุด ขึ้นพอดีพอดี แล้วก็ MACD กำลัง sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal แต่ว่าต่ำกว่าเส้น zero นะครับกำลังพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นเก็งกำไรถือโอกาสทำกำไรกันต่อไปนะครับสำหรับเดลต้านะครับ ยังมีความหวังนะครับ ถัดมาตัวที่2นั่นก็คือ Advance Advance วันนี้บวกขึ้นไป 8 บาทนะครับอยู่ที่ 321 บาทนะครับก็ราคาขึ้นขึ้นลงลงระหว่าง 322 กับ 21 นะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 9%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2%เท่ากับ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ PE อยู่ที่ 21.72 เท่านะครับ มียิวที่ 3.39%มี EPS ที่ 11.30 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่6บาท 89 สตางค์นะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมา กราฟราคาพุ่งขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ ราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านใกล้สุดทะลุขึ้นไปที่ 320 บาทนะครับ โดยไปอยู่ที่ 321 บาทเป็นแนวรับนะครับ ส่วนจะไปทะลุแนวต้านสำคัญถัดไปนะครับที่ราคา 325 บาทได้หรือเปล่าก็ต้องลุ้นอดทนถือกันต่อไปนะครับ แต่ว่าแนวโน้มนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปเป้าที่ 335 บาทนะครับ 335 บาททีเดียวเลยนะครับสำหรับ Advance นะครับ โดย volume เข้านะครับเป็น volume ขายนะครับที่ 5.37 million MACD Sideway up ยืนขึ้นไปเหนือเส้น Signal อยู่เหนือเส้น Zero ส่วน RSI ชี้ขึ้นไปที่ 55 65.90 จุด เป็นจังหวะแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เก็งกำไรกันต่อไปนะครับให้ถึง 300 330 บาทเลยทีเดียวสำหรับ Advance นะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับ นั่นก็คือ AOT นะครับ AOT นะครับยังคงมีเม็ดเงินเข้าไปแล้วก็มี Top Impact ขึ้นไปตั้ง 1.50 สตางค์นะครับมาอยู่ที่ 54.50 บาทนะครับโดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 30%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 22% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาบวกไป 0.46 สตางค์นะครับ 6%นะครับ 0.46%นะครับแล้วก็มี PE ที่ 41.77 เท่านะครับ มี yield ที่ 1.53% มี EPS ที่ 1.27 สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ 0.81 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟกันนะครับ กราฟก็บอกว่าโอ้ราคากำลังพุ่งขึ้นไปนะครับกำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับ โดยราคากำลังบีบเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ ตัวนี้กำลังจะพุ่งแรงนะครับ การบีบเข้ามาหากันของ Bollinger Band ราคาเลือกข้างขาขึ้น ราคาจะ sideway พุ่งขึ้นไป ตอนนี้ AOT ราคามาอยู่ที่ 54.50 ราคามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป 57.73 ในแรงต้านเร็วๆนี้นะครับ จะทำกำไรที่ไปที่ 57.73.37 นะครับ โดยมี volume เข้านะครับ ช่วงนี้เป็น volume เข้าที่ 18.86 million MACD แม้ว่ายืนต่ำกว่าเส้น Signal แต่ว่ายืนสูงกว่าเส้น Zero แล้ว RSI Sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนอยู่ที่ 64.10 จุดนะครับ ยังเป็นจังหวะขาขึ้น เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ อดทนถือต่อไปนะครับสำหรับตัว AOT นะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นั้นก็คือ True นะครับ ตัวที่ 4 นั้น True วันนี้บวกขึ้นไป 0.40 สตางค์นะครับ มาอยู่ที่ 11.30 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 3% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 1% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่บวก ไม่บวกไม่ลบนะครับ ส่วน EPS บวกอยู่ 0.15 สตางค์แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.19 สตางค์นะครับ ก็ไปดูจังหวะกราฟของ True กันนะครับ True ก็ ราคาพุ่งขึ้นมานะครับ เกือบจะไปชนเส้น2ร้อยวัน ตอนนี้ก็คือไปชนแล้วแต่ว่าย่อกลับลงมานะครับ เส้น2ร้อยวันอยู่ที่ 11.230 จุดนะครับ 11.30 สตางค์นั่นเองนะครับ ก็ มีโอกาสที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็จะไปที่แนวต้านถัดไปก็คือ 11.43 บาทนะครับ ตอนนี้แนวต้านอยู่ที่ 11.30 นะครับ โดยมี volume เข้านะครับที่ 147.22 million ตัว MACD Sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero แต่ว่าอยู่ต่ำหยุดยืนเหนือเส้น Signal แต่ว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ ส่วน RSI ชี้ขึ้นไป อยู่ที่ 55.13 จุดนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นตัวนี้รอลุ้นให้ทะลุเส้น2ร้อยวันขึ้นไปนั่นเองสำหรับตัว True นะครับ ตัวที่ 4 มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นคือยานแม่หรือ SCB นะครับ แม้ว่าช่วงนี้นะครับจะ เป็น โอกาสที่จะต้องทำกำไรสูงสุดเรียบร้อยแล้ว คือเขาขึ้นไปถึงกำไรสูงสุดไม่ว่าจะเป็น time frame week นะครับหรือ time frame day ทะลุขึ้นไปสูงสุด ราคามาอยู่ที่3บาท50 สตางค์ราคาอยู่ที่ 142.50 บาทนั่นเองนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 12% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 9% 1 week ที่ผ่านมาก็บวกไป 4%นะครับ PE อยู่ที่ 9.54 เท่านะครับ มี yield ที่ 1.51% มี EPS อยู่ที่ 11.09 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 2 บาทนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ แนวโน้มรู้สึกว่ายังไม่ค่อยดี แต่ว่าราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับ ราคาพุ่งเหนือเส้น linear regression ขึ้นไป จากแนวโน้มหรือประสบการณ์ของเราก็จะบอกว่าราคาจะย่อลงมา เพราะฉะนั้น ตรงนี้ถ้าเกิดท่านพอใจในกำไรก็ควรจะขายนะครับ ก็บอกว่าราคาขึ้นสูงสุดแล้ว แต่ โอกาสที่จะสูงขึ้นไปได้อีกก็มีโอกาสนะครับ ตัวนี้ราคายังคง sideway ออกด้านข้างเก็งกำไรได้ อีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทำกำไรสูงสุดแล้ว จังหวะถัดไปเขาจะย่อลงมานะครับนักลงทุนครับ volume เป็น volume เข้านะครับที่ 11.30 million MACD ชี้ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero แล้วก็ สำคัญที่ RSI ขึ้นไปชน overbought นะครับที่ 78 นะครับถือว่าสูงขึ้นไปที่สุดแล้วนะครับ ดูของเก่าก็ได้นะครับว่าพอขึ้นไปที่ตรงเก่าตรงนี้นะครับ ชนเรียบร้อยแล้วราคาก็ย่อลงมา ทีนี้ตรงนี้ก็ชนเรียบร้อย ราคาก็จะย่อลงมา เพราะฉะนั้น ถึงจุดที่ทำกำไรสูงสุดแล้วท่านนักลงทุนก็ควรที่จะขายนะครับ อันนี้ก็ คือเราดูจากแนวโน้มของเก่าๆนะครับ ขึ้นไป ก็ขายพอขายเสร็จเขาก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุด เขาก็จะดีดกลับขึ้นไปสูงสุดนั่นเอง ก็เป็นวัฏจักรของ ราคา มองให้เป็นวัฏจักร เพราะนั้น ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าหุ้นเป็นแนวโน้มเป็นวัฏจักรตามราคา ก็ทำกำไรเป็นจัดเจนจังหวะจังหวะไป ฝากท่านทุนพิจารณาดูนะครับ เราก็แนะนำด้วย ความตรงไปตรงมานะครับ ก็ฝากท่านทุนพิจารณาดู กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามกันเอาไว้ แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจด้วยการสมัครสมาชิกเข้ามา เป็นกำลังใจอย่างมาก แล้วก็ไว้พบกันในการวิเคราะห์ถัดไป หวังว่าท่านจะเข้าใจและทำกำไรด้วยความสุข สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.
ให้เก่ง เธอที่รวยเธอที่เก่ง Money Management คือกุญแจคันล็อกให้วินัยอย่าจิตใจลง Take profit ตามแผน Risk reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน